ขายคอนโด U Delight at บางซ่อนสเตชั่น คอนโดศักยภาพใกล้ศูนย์กลางการเดินทางตอบโจทย์ทั้งอยู่เองและลงทุนปล่อยเช่าง่ายมาก ทำเลเด่นสุดๆ ใกล้ MRT บางซื่อและเตาปูนค่ะ ใกล้สถานีกลางบางซื่อเข้าเมืองสะดวกเชื่อมต่อหลายเส้นทางค่ะ ห้องสวยสภาพดีพร้อมเข้าอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เหมาะกับคนทำงานนักศึกษาซื้อไว้ลงทุนค่ะ ราคาพิเศษเพียง สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้น ห้องใกล้รถไฟฟ้าราคาดีหาไม่ได้ง่ายๆนะคะ สนใจสอบถามนัดดูห้องทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ พร้อมดูแลทุกขั้นตอนเลย บ๊ายบาย